บทสาธยายธรรมเรื่อง ฆฏิการสูตร ตอนที่สอง เมื่อสองสหายผู้ยิ่งใหญ่ ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาทวัก เทวปุตตสังยุต นานาติฏฐิยวัค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญา เป็นเครื่องเห็นแจ้งในหนทางแห่งพระอริยบุคคลทุกท่าน จากการสาธยายธรรมในครั้งที่แล้ว เราได้รับทราบถึงการเปิดเผยตัวตนของฆฏิการะเทพบุตร ว่าท่านคือสหายเก่าของพระพุทธองค์ในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ในวาระนี้ เราจะได้มารับฟังบทสรุปอันเป็นที่สุด ที่แสดงให้เห็นถึงสายใยแห่งธรรมที่ผูกพันข้ามภพข้ามชาติ เมื่อฆฏิการะเทพบุตรได้กราบทูลเรื่องราวในอดีตจบลงแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสพระคาถาตอบเพื่อทรงรับรองความจริงนั้น ดูกระภควะ เรื่องนั้นเป็นอย่างนั้น ตามที่ท่านได้กล่าวมาแล้ว ในกาลก่อน ท่านเคยเป็นช่างหม้อชื่อ ฆฏิการะ อยู่ที่หมู่บ้านเวภลิงคะ เป็นผู้เลี้ยงดูมารดาบิดา เป็นอุบาสกของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้เว้นขาดจากเมถุนธรรม เป็นพรหมจารีผู้ไม่มีอามิตร ท่านเคยเป็นชาวบ้านเดียวกับเรา เคยเป็นสหายเก่าของเรา และในท้ายที่สุด พระคาถาที่เหล่าพระสังคีติกาจารย์ได้รวบรวมไว้เป็นบทสรุป ก็ได้ถูกกล่าวขึ้น การสมาคมกันของสหายเก่า ทั้งสอง ผู้มีตนอบรมดีแล้วทั้งคู่ ผู้ทรงร่างกายไว้เป็นครั้งสุดท้าย ได้มีขึ้นแล้วด้วยอาการอย่างนี้ คาถาบทนี้คือบทสรุปอันงดงามและกินใจอย่างยิ่ง สหายเก่าทั้งสอง คือพระโคตมพุทธเจ้า และฆฏิการะเทพบุตร ผู้มีตนอบรมดีแล้วทั้งคู่ คือพระพุทธองค์ทรงอบรมพระองค์เอง จนได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนฆฏิการะอุบาสก ก็ได้อบรมตนจนได้บรรลุเป็นพระอนาคามีบุคคล และไปบังเกิดในพรหมโลกชั้นสุทธาวาส ผู้ทรงร่างกายไว้เป็นครั้งสุดท้าย คือพระพุทธองค์ทรงดำรงพระชนชีพอยู่ในพระชาติสุดท้ายนี้ และคติการะเทพบุตรก็จะปรินิพพานในพรหมโลกนั้นไม่กลับมาเกิดอีกต่อไป การกลับมาพบกันของสองสหายผู้ยิ่งใหญ่นี้ อาจเปรียบได้กับ การกลับมาพบกันอีกครั้งของเพื่อนรักสองคน ที่ต่างแยกย้ายกันไปสร้างความสำเร็จในชีวิต คนหนึ่งอาจจะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลก ส่วนอีกคนหนึ่งอาจจะกลายเป็นศิลปินผู้มีชื่อเสียงก้องโลก เมื่อทั้งสองได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ย่อมเต็มไปด้วยความรัก ความผูกพัน และความชื่นชมในความสำเร็จของกันและกัน ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเห็นคุณค่าของกัลยาณมิตร และอานุภาพของการบำเพ็ญบารมี ขอให้เราจงเป็นดั่งคติการะอุบาสก ผู้มีความกตัญญูต่อมารดาบิดา มีศรัทธาอันมั่นคงในพระรัตนตรัย และมีความเพียรในการประพฤติพรหมจรรย์อย่างเคร่งครัด และจงเป็นดั่งโชติปาลมานพ ผู้แม้ในเบื้องต้นจะยังไม่เลื่อมใส แต่เมื่อได้รับการชักชวนจากกัลยาณมิตร ก็ยอมออกบวชและบำเพ็ญบารมีจนได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุด การมีกัลยาณมิตรที่ดี และการตั้งมั่นอยู่ในหนทางแห่งความดีนี้เอง คือหลักประกันที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้การเดินทางในสังสารวัฏของเรานั้นไม่สูญเปล่า และจะนำเราไปสู่ความสำเร็จอันสูงสุด คือพระนิพพานได้อย่างแน่นอน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้